การเลี้ยงลูกให้ดีนะคะ เราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆหัวข้อนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะ เดี๋ยวเก๋จะบอกในความคิดของเก๋ก็แล้วกัน ว่ามุมมองของเก๋กับคำว่าการเลี้ยงลูกให้ดีเนี่ยเราจะต้องเป็นยังไง อันดับแรกนะคะ พื้นฐานปัจจัยสี่แน่นอนนะคะ จะต้องมีนะคะในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ เราก็ต้องหาที่อยู่ที่ดีๆ คำว่าที่อยู่ที่ดีๆของเก๋เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าที่อยู่ที่จะต้องเป็นบ้านใหญ่อลังการนะคะ แต่เป็นที่อยู่ที่มีสิ่งแวดล้อมแถวนั้นที่ดีนะคะ ไม่ใช่ไปอยู่ตรงใกล้ๆแหล่งชุมชนที่มียาเสพติดหรืออะไรนะคะ เราเลือกที่อยู่ที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดี เดินทางใกล้กับโรงเรียนหรืออะไรนะคะที่เป็นประโยชน์กับลูก อันนั้นนะคะ อันดับแรกนะที่เก๋มองเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของเสื้อผ้านุ่งห่มนะคะ ก็เออเราก็คงต้องมีเสื้อผ้านุ่งห่มให้ลูกบ้าง อาจจะไม่ใช่แบบซื้อบ่อยหรือเปลี่ยนบ่อยขนาดนั้น แต่ก็ต้องมีนะคะ ชุดนอนชุดไปโรงเรียนชุดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีให้ครบ อันนั้นคือเบสพื้นฐานอยู่แล้ว เรื่องอาหารการกินนะคะ เราก็ต้องมาคอยดูแลลูกหน่อยนะคะ ถ้าทำเองได้ก็ทำนะคะ ทำไม่ได้ก็ไปซื้อกินข้างนอก แต่ก็อาจจะต้องเลือกสรรอาหารที่ดีกับเด็กหน่อยนะคะ ไม่ใช่ให้กินแต่ขนมชิปส์ทั้งวันทั้งคืน โดยที่ไม่มีอาหารอย่างอื่นให้เขาเลยนะคะ อันนี้นะคะ หรือว่าในเรื่องของยารักษาโรค อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งในปัจจัยสี่ใช่ไหมคะ ในความหมายของเก๋ไม่ใช่หมายความว่าการที่เราจะต้องพกยาอยู่ที่บ้านตลอดเวลานะ แต่คอยดูแลความสะอาด คอยดูแลเขาตลอดเวลาว่า เอ๊ะ เขามีแววที่จะไม่สบายหรือเปล่าหรือว่าอะไรนะคะ พาไปหาคุณหมอ มันคือการใส่ใจเขามากกว่าใน ในความหมายของเก๋นะคะ ปัจจัยสี่คือการใส่ใจที่เรามีให้กับลูกนะคะ สิ่งที่เขาจำเป็นต้องมี มีอะไรบ้าง อันนั้นคือหลักๆนะคะ แต่สิ่งสำคัญนะคะ เราต้องคอยเทสเขาตลอดนะคะ หรือดูแลดูเขาตลอดว่าเขามีความสุขไหมนะคะ อีกอันนึงนะคะ การเลี้ยงลูกที่ดีนะคะ สำหรับมุมมองเก๋นะคะ อย่ายัดเยียดความเป็นตัวตนของตัวเองนะคะ ไปให้กับลูกนะคะ เด็กทุกคนนะคะ เขาก็จะมี character ของเขาเองนะคะ ฉะนั้นนะคะ เราอย่าเอาลูกของเราไปเปรียบเทียบกับใครเด็ดขาดนะคะ มีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็น และยอมรับฟังความคิดเห็นของเขาบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ตามใจจนกระทั่งเขาแบบว่าเออไม่สามารถอยู่ในกรอบได้นะคะ อันนี้จะต่างกันนะ ยอมรับเขา แต่เราสามารถที่จะพูดคุยเหตุผลกับเขาได้นะคะ การสอนให้เขาเป็นคนดีด้วยนะคะ นั่นคือสิ่งที่อีกข้อหนึ่งที่เก๋อยากจะเน้นย้ำ ให้เขาฝึกรักตัวเองให้เป็น แล้วก็รักผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกัน ฝึกใช้เหตุผลนะคะ แล้วก็ฝึกในเรื่องของระเบียบนะคะ อาจจะไม่ใช่ระเบียบเป๊ะๆจ๋าๆ แต่เป็นสิ่งที่เขาจะจำเป็นจะต้องดูแลตัวเองให้ได้ นั่นคือการรักลูกอีกแบบหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่า spoil เขาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือสักอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วเขาต้องอยู่คนเดียวเนี่ยแล้วเขาอยู่ไม่ได้อันนั้นไม่ดีเลยค่ะสิ่งหนึ่งที่เก๋อยากจะคอยบอกทุกคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เสมอพยายามสอนลูกให้เขาอยู่ด้วยตัวเองให้ได้และแบบมีความสุขนะคะนั่นคือการสอนอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเก๋ดูซิมีอะไรอีกบ้างอืมโอเคให้อิสระค่ะ <laughs> ใช่เก๋จดโพยมาก็จะมีให้อิสระด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเด็กแต่ละคนมี character ของตัวเองนะคะแล้วเก๋ว่าโลกสมัยนี้นะคะเราไม่จำเป็นที่จะสอนลูกที่คุณจะต้องจบเพื่อเป็นทหารจบเพื่อเป็นด็อกเตอร์จบเพื่อเป็นหมอเป็นนางพยาบาลอาชีพพวกนี้มั่นคงเราเห็นมาหมดแล้วว่าอาชีพพวกนี้อะไรที่แน่นอนมันไม่แน่นอนเสมอฉะนั้นอะไรก็ตามที่เขารักและคอยเราคอย observe เขาว่าเขาชอบแบบไหนเรา push เขาไปให้เต็มที่ในหนทางของเขานะคะเก๋เชื่อนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้รักหรือได้ทำงานทำสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคหรืออะไรเข้ามาเขาก็พร้อมที่จะสู้และไฟกับสิ่งเหล่านั้นนะคะเราอยากให้ลูกเราเป็นยังไงอีกหนึ่งอย่างนะคะเราเป็นตัวอย่างที่ดีให้เขาด้วยนะคะ